อันนี้กรดอะมิโนถ้าเกิดเป็นทารก ถ้ายังเป็นผู้ใหญ่ของเราเนี่ยคืออย่างพวกเราอย่างเงี้ยเม็ดฮิลวีพีพอละนะเม็ดฮิลวีพีแต่ในทารกที่คลอดก่อนกำหนดเกิดเราตั้งท้องนะเกิดแม่ตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาจะกินแค่เม็ดฮิลวีพีไม่ได้ละ แล้วก็เกิดแม่เนี่ยคลอดลูกออกมาลูก คลอด เป็นเด็ก premature หรือเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดนะก่อนกำหนดเวลา38อาทิตย์ เด็กคนนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ amino acid เพิ่มขึ้นอีก6ตัว ซึ่งเราเรียกว่า CATCTG นะ CATCTG ก็คือ C ก็คือซิสเตอีนเนี่ยแหละ ที่อยู่ในอะมิโนเพอร์เฟคงั้นคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วลูกออกมาเนี่ยเป็นลูก คลอดก่อนกำหนด ลูกจะต้องกินซิสเตอีนเพิ่มขึ้น นะหรือว่าแม่ระหว่างตั้งครรภ์กิน amino acid ซิสเตอีนเข้าไปเลยก็ได้นะเพื่อที่จะให้ไปถ่ายแล้วถ่ายทอดไปถึงลูกนะเพราะฉะนั้นหญิงที่ตั้งครรภ์ก็กินได้นะครับกินอะมิโนเพอร์เฟคได้ไม่ต้องไปกลัวนะแล้วลูกที่คลอดออกมานะเราก็เอาอะมิโนเพอร์เฟคเนี่ยละลายน้ำเลยละลายน้ำบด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 ใส่จุกหรือเข็มฉีดยาหยอดก็ได้นะหยอดติ้งติ้งก็ได้ amino acid ซิสเตอีนถ้าเป็นคลอดก่อนกำหนดนะคลอดกำหนดซิสเตอีนแล้วก็ซิสตีนตัวที่2แล้วก็เป็นอาร์จินีนนะอันนี้ก็คือทอรีนเห็นไหมจะเป็นต้องกินทอรีนถ้าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยทุกรายนะจะเป็นต้องกินทอรีนเพราะฉะนั้นอะมิโนเพอร์เฟคตัวนี้จึงเหมาะมากสำหรับเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนดเพราะมันมีทั้ง2ตัวมีทั้งซิสเตอีนและมีทั้งทอรีนนะอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วก็ มีไกลซีนเนี่ยมีไกลซีนแล้วก็มีอาร์จินีนนะแต่อะลานีนนี่ไม่จำเป็นเพราะอะลานีนเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดแต่เป็นอาร์จินีนแทนนะอาร์จินีน เกิดร่างกายขาดเอนไซม์ cystathionase นะอย่างเด็กทารกแรกเกิดอย่างเงี้ยนะเด็กทารกทุกคน เอนไซม์ตัวนี้มีไม่ 100% มีแค่ 50% นั่นแหละนั้นมันก็จะสร้างซิสเตอีนได้เพียงแค่ 50% ก็ต้องกินซิสเตอีนเพิ่มเข้าไปอีกงั้นเด็กทารกถามอาจารย์บอกว่ามีคนถามว่าเด็กทารกกินอะมิโนเพอร์เฟคได้ไหมบอกโอ้ยกินเลยเพราะว่ามันมีตัวของมันอยู่แล้วเพราะมันขาดเอนไซม์ cystathionase อยู่แล้วนะเด็กทารกแรกเกิดหรือทารกคลอดก่อนกำหนดอ่ะบอกไม่ต้องไปเสียเวลาเลยนะได้โปรตีน amino acid ตัวนี้เข้าไปหรือว่า supplement เสริมเข้าไปเด็กก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะได้เอนไซม์ตัวนี้เข้าไปเลยนะเป็นตัวเพิ่มขึ้น ยิ่งเป็นทารกและเด็กที่อาจารย์พูดให้ฟังแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะเด็กแรกเกิดจนกระทั่งถึง1 ขวบ2 ขวบอ่ะยังต้องกินทอรีนงั้น เพราะว่ามันสร้างทอรีนไม่ได้ไงนะงั้นเด็กคนนี้ถ้าใครไม่ให้กินทอรีนเลยโง่เด็กคนนี้โตขึ้นโง่แน่นอน 1000% งั้นเพราะมันสร้างได้แค่ 50% นะไม่ถึงกับโง่จน idiot เพราะมันยังสร้างได้ 50% ใช่ไหมมีแต่โง่สู้เพื่อนไม่ได้ตอนนั้นเอง นะเพื่อนเราฉลาดกว่าลูกเราโง่กว่าอย่างเงี้ยว่าไม่ได้กินทอรีนเพราะมันสร้างได้ 50% มันมีอยู่เพียง 50% ของผู้ใหญ่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ต้องกินทอรีนอาจารย์ถึงบอกว่าเด็กแรกเกิดนะก็ใช้อะมิโนเพอร์เฟคได้นะคนชอบมาถามอาจารย์ว่าเอ๊ะจะกินได้ไหมนะ ก็กินได้เลยสบายนะหญิงตั้งครรภ์ก็กินได้สบาย supplement นะ ถ้าไปเทียบเปรียบเทียบเขาถึงบอกว่าในนมอ่ะในนมที่เราไปซื้อนมเด็กนมกระป๋องอ่ะนะเพราะว่าเขารู้อย่างนี้เขาเลยต้องเติมทอรีนลงไปในนมผงนมผงสำหรับทารกไงนมผงสำหรับทารกที่เราไปซื้อของเนสเล่ของแนนเอนฟาแลกของซิมิแลกอะไรต่างๆพวกนี้ต้องเติมทอรีนหมดแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นกฎ เป็นกฎหมายของโลกละเป็น code of marketing ของโลกว่านมทุกชนิดต้องเติมทอรีนนะลงไปทุกยี่ห้อถ้าใครไม่เติมขายไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ได้แล้วก็ไม่งั้นเด็กมันโง่ไปหมดนะเด็กไม่เจริญเติบโตมีปัญหาตามมาเยอะเพราะฉะนั้นนมทุกชนิดต้องเติมแต่นี่มาถามอาจารย์ว่านมถั่วเหลืองมีทอรีนไหม นมถั่วเหลืองมีทอรีนน้อยมาก